และที่นี่ MK สุราษฎร์ธานี กำลังจะเต้นนะ
สุขอยู่ที่ใด สุขอยู่ที่ใด เสียงไหโตเกียวลำดัง ไม่มีที่ไหนสุขได้เท่านี้ สุขจำได้ที่สุขที่สุกี้ MK สุกี้ ทุกอย่างสุขสุขที่สุกี้ ย่างบะหมี่โยลูกมา ไฟแดงลง กุ้งสด MK แซลมอน เต้นด้วย MK สุกี้ คุณคุณปลาคุณเพื่อนคุณปู ทุกคนก็สุขสุข สุขอยู่ที่ใด สุขอยู่ที่ใด พบความสุขที่ MK MK สุ
ค้นหาความสุขร่วมกันที่ MK
ไม่มีรอบมีรอบสอง เออเออ
รอบหน้า อันนี้ต้องดูก่อนรอบหน้าเป๊ะ สุขอยู่ที่ใด สุขอยู่ที่ใด เสียงไหโตเกียวลำดัง ไม่มีที่ไหนสุขได้เท่านี้ สุขจำได้ที่สุขที่สุกี้ MK สุกี้ ทุกอย่างสุขสุขที่สุกี้ ย่างบะหมี่โยลูกมา ไฟแดงลง กุ้งสด MK แซลมอน เต้นด้วย MK สุกี้ คุณคุณปลาคุณเพื่อนคุณปู ทุกคนก็สุขสุข
เพลงใหม่เพลงใหม่
สุขอยู่ที่ใด
เพลงที่มันออก teaser ตัวใหม่ไง
พบความสุขที่ MK MK
ค้นหาความสุขร่วมกันที่ MK
สังเกตได้ว่ากิจกรรม Relationship อันนี้นะครับทำให้ที่ร้านสนุกมากก็เป็นช่องทางการตลาดทางที่ MK ทำแล้วประสบความสำเร็จเป็นที่พอใจของทุกคนที่มา MK ซึ่งผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบมาในเวลาที่เขาจะเต้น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 กัน
ฉันได้เป็นแฟนเพจ
งั้น
Socialcam ของโอนะ
เจอกันครับ